หันมาที่คะลูก
อะไรอะ
ขี้เลยมันติดอยู่บนหัวนะไปเดินมาแป๊บเดียวเนี่ย
แล้วแฟชั่นใหม่มี่
เออหน้าม้าลูก
สวยไหม
สวยเลยค่ะ
นี่ที่ผมยังไม่อยู่
อยากจะผมหน้าม้าอยู่จะไม่ชอบหรอคะ ตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้ออันนี้มันขี้แล้วมั้งเนี่ย ตื้อตื้อตื้อดื้ออย่ามาใส่ผมหน้าม้าอยู่ อ่าเอาจะไม่ชอบหรอคะ ตื้อตื้อตื้อดื้อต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 ื้อขี้อะไรมันอยู่บนหัวแล้วน่ะ <laughs> ออก
จงผมใหม่มี่
หรือออกไปแป๊บเดียวเนี่ยนะ
ไปแป๊บเดียวมีจงผมใหม่
อืม พี่โอ้โหหนูเป็นเป็นเหมือนพี่พี่ลิซ่าเหรอคะลูก
ลิซ่า
อ๋ออันนี้ลิอะไรคะเนี่ยหน้าตาเนาะ
ลิสยาเนี่ย
วายน้ำโบ หน้าม้าหนูมันเป็นดั่งนั้นค่ะ โอ้โหสวยเนาะ น้ำโบสวยอะค่ะเออ
จุ๋ย
ตรงนี้สวยว่ะแม่ว่า
ตรงนี้จุ๋ยอะมี่
ก้อนขี้หมาอยู่บนหัว <laughs> สวยแล้วหนุ่มๆก็ชอบผมผม
ตรงนี้เรียกว่าจุ๋ย ถามใครได้มั้ง
ของผมหน้าม้าหนูเนี่ย
จีว่าหนูจุ๋ยไหม
สวยไหมคะ
จุ๋ยไหม
สวยเลยค่ะ
จุ๋ยสิเข้ากับใบหน้า
สวยมากเลย เข้ากับใบหน้าเลยรับกันดีเลยก็มีอันนี้อันเป็นไงบ้างคะลูก แต่แต่ดอดำทำเคยเด็ดดำฉันเคยเด็ดเล่น
ฉันเคยดิดเล่นดิดจื้อดิดกินนี่เคยดิดดิดดิดดุมดิดดุม
เด็ดเช้าเด็ดเย็นนะฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดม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 โอ้ยเด็ดจนดมจนช้ำเลยนะลูกเนาะ
ดิดดุมเลยอะ
เขาไม่ใช่รันโทมลูกเขาชื่อรีราวดีอ่ะไป
ดี
<laughs> หน้าตาไม่เด็ดดมเด็ดดมเลยลูกง่วงเหรอ
หน้าตาไม่ปลื้มเลยทรงผมใหม่ไม่ค่อยเข้าเลย
ง่วง ทุกข์ใจนะลูกเนาะ
เครียดไง
<laughs> ทุกข์ใจอะลูก
บอกช่างบอกเอาออกหน่อยเดียวอะ
อืมล่อซะเวินเลยเหรอลูกเหรอ
โรชั่นเลยช่าง
เออสั้นเลยแล้วก็ต้องโกยเอาไอ้ผมที่ร่วงมากองบนหัวลูกเหรอ
อืม
พอลูกเนาะ ต้องตัดแล้วลูก สวยอยู่แล้วไม่ต้องไปตัดไปเติดมันแล้วลูก นะคะ
จะไปเป่าร้านมัน
<laughs> เป่าไปแล้วลูกเหรอ ตั้งใหม่เรื่อยๆเลยร้านเนี่ยมาดูพี่จอกสิลูก
เขาบอกว่าร้านเช่าเขาบอกเผาไปเลย
<laughs> ดูพี่จอกสิคะพี่จอกมากินข้าว ฮะ ห่างทำไมกระดุกกระดิกล่ะคะข้างบนทรงผมเหรอ พี่จอกเขามาดูทรงผมหนูมั่งโอ้พี่จอกกับพี่ขาวมา โอ้นกกระจอกแถวบ้านนี้ตัวโตจัง ปิ่งอะมั้งลูก ย่างอะมั้งลูก
หิว
<laughs> ไม่หิว <laughs> แซวเขาหน้าตาอย่างนี้ง่วงนอนแล้วมั้งคะ ใส่ชุดนักเรียน
หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าเดินไปไหนอะ
เดินไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ
เขินอะ เขินเย่เลยอะ
<laughs> เขินเหรอลูกเอ๋อเอ้า
แม่ค้าที่เดินไปนี่ต้องทักเลยนะ
รักว่า
เอาหมูปิ้งไหมจ๊ะ
เอาหมูปิ้งไหมจ๊ะ
<laughs> ใครทักเขาหรือเขาทักเราลูก
เขาทักเราเอาหมูปิ้งไหมจ๊ะ
เออนึกว่าเอาหนูปิ้งไว้ไว้บนหัวอันนี้ก็นึกว่าหมอยข้าวโพดนะลูก ใช่ไหมลูกหมอยข้าวโพดแล้วมันอยู่บนหัวหนูเหรอลูก สั่งข้าวโพดเหรอลูกเหรอ
อะไรวะ
เออหมอยข้าวโพดหรือเปล่า หรือหมอยแม่มึง